ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู นางสาวศิริขวัญ วาจาดี ครูโรงเรียนบ้านพะงาดวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตเจ็ด ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ หนึ่ง นายอัคเดชรูปสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองปือแดง สิริราชประการ สอง นางแสงเดือนสาสีดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพะงาดวิทยา สาม นางชะแลมสาสีดา ครูโรงเรียนหนองปือแดง สิริราชประการ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวสิริขวัญ วาจาดี ครูโรงเรียนบ้านพะงาดวิทยา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย อายุราชการ หก ปี หนึ่ง เดือน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ชั่วโมงสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานสนับสนุน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพ สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตามจุดเน้น สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาความสามารถการคิดวิเคราะห์พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย จากสภาพปัญหาและคุณภาพของผู้เรียน เด็กมาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลยังไม่รู้จักตัวเลขและจำนวนนับ จากประสบการณ์สอนเช่น การปรบมือหนึ่งครั้ง เด็กยังปฏิบัติไม่ถูกต้อง วิธีดำเนินการให้บรรลุ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง ใช้สื่อใกล้ตัวอย่างหลากหลาย เพื่อส่งเสริมทักษะทางสมอง อี เอฟ สอง การจัดประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์ จากการลงมือปฏิบัติจริง การใช้เครื่องมือ เกมการศึกษา การนับและรู้ค่าจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ โดยมีครูเป็นผู้ดูแล และอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรม สาม การใช้วัสดุอุปกรณ์การเล่นเกมการศึกษา โดยครูมีบทบาทในการใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กคิด และเชื่อมโยงสาระสำคัญทางคณิตศาสตร์ จากวัสดุอุปกรณ์ และเกมการศึกษาที่เด็กได้เล่น สี่ สรุปผลการดำเนินการตามแผนเพื่อพัฒนาปรับปรุงต่อไป ผลลัพธ์การ พัฒนา นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีการพัฒนาในระดับดี ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ขอบพระคุณค่ะ